เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่53มือที่สั่นเอื้อมไปรับยา หัวใจอัดแน่นด้วยความกลัว แต่นางก็กลั้นใจดื่ม เอาเถิด หากเขาจะวางยานาง แม้นางไม่ดื่มด้วยตัวเอง เขาก็คงหาวิธีอื่นมาบังคับขืนใจเอาอยู่ดี เพียงดื่มไปแล้วรอว่าชีวิตจะจบสิ้นไปตรงนี้หรือไม่ หากจะตายก็ให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ เพียงแต่ดื่มเข้าไปแล้วเนิ่นนานก็ไม่มีอาการใด นางจึงรู้ว่ายานี้ปลอดภัย ขันทีชรายืนมองจนนางดื่มยาหยดสุดท้าย แล้วยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะรับถ้วยยากลับไป หูหยินน้อยพักผ่อนให้สบาย มีรับสั่งว่าหลังว่าราชการเสร็จจะเสด็จมาหา เขาถอยฉากออกไปจากห้อง หวังลี่ถิงนั่งอยู่บนเตียงแล้วรอว่าจะมีอาการอะไรอีกหรือไม่ แต่แล้วพบว่าเมื่อดื่มยา ร่างกายที่อึดอัดกลับสบายมากขึ้น แต่ความอ่อนเพลียไม่ได้หายไป นี่คืออาการประจำวันของนาง ตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์ ในที่สุดก็ยากเกินฝืนจึงหลับไปอีกครั้ง เมื่อตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่นางสำรวจก็คือร่างกาย ไม่มีเลือดออกหรือความผิดปกติใด จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก เวลานั้นเสียงที่ดังขึ้นด้านนอกกล่าวถึงการเสด็จเยือนของหวงตี้ ประตูเปิดออก ชีหยางเกาก้าวเข้ามาด้านในเพียงลำพัง เหลือบมองนางนานก่อนจะเอ่ย กู่จิ้นอันรู้หรือไม่ว่าเจ้าตั้งครรภ์ เปล่าประโยชน์ที่จะปิดบัง ไม่ทราบเพคะ หม่อมฉันไม่ได้บอก ดี กล่าวเพียงคำเดียว หวังลี่ถิงไม่เข้าใจความหมายของคำนั้น แต่นางมีความคิดบางอย่างในใจ ว่าคงจะเอาเรื่องนี้ไปบีบบังคับสามีของนาง และยังสงสัยอีกว่าจะทรงจัดการกับนางอย่างไรต่อไป หวงตี้คล้ายรับรู้ความคิดนั้นของนาง ทรงนั่งลงบนเก้าอี้ ซึ่งห่างจากเตียงไม่กี่ก้าว ในเมื่อเจ้าตั้งครรภ์แล้ว ข้าก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำนัก เจ้าอยากเก็บเด็กคนนี้เอาไว้หรือไม่ รับสั่งถามออกมา หวังลี่ถิงเงยหน้ามอง สบเข้ากับดวงตาคู่นั้น นางกัดริมฝีปากแล้วพยักหน้า เพคะ ข้าจะให้เจ้าเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ แต่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเจ้าจะต้องทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดและเร็วที่สุดด้วย ขอเพียงรักษาชีวิตเด็กคนนี้ไว้ได้ หม่อมฉันจะทำตามที่พระองค์ต้องการทุกอย่าง นางเอ่ยรับคำ หวงตี้พอพระทัยที่ได้ยินเช่นนั้น จึงลุกขึ้นแล้วเสด็จจากไปทันที พระองค์ไม่รู้ว่าสายตาที่มองตามมีความหมายอย่างไร หวังลี่ถิงระลึกได้แล้วว่านี่คือเคราะห์หนักของนาง ชีวิตและความตายของนางขึ้นอยู่กับการปักฉลองพระองค์ผืนนี้ หากอีกคำที่ท่านอาจารย์คังเคยกล่าวเอาไว้ ผ้าปักของนางขึ้นอยู่กับแรงอธิษฐาน ยามนางปักผ้าให้สามี หัวใจนางคิดถึงแต่ความปลอดภัยของเขา คราวนี้ถ้านางเปลี่ยนมันจะเป็นอย่างไร ภายในตำหนักใหญ่ ส่วนวังหลังคือสถานที่ประทับส่วนพระองค์ของหวงโฮ่วหากไม่ได้มีกิจอันใด ก็มักประทับภายในไม่เสด็จออกไปไหน ใครก็ว่าทรงเก็บพระองค์เหมือนโอรสหลีเจียงหวาง แม้จะดูเหมือนว่าหวงตี้โปรดหวงโฮ่วอย่างยิ่ง แต่ผู้ใกล้ชิดก็รู้ว่าการพบกันของสองพระองค์นั้นน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย โดยเฉพาะเมื่อพระสนมจีผู้นั้นปรากฏตัว จำนวนวันที่เสด็จเยือนตำหนักใหญ่ก็น้อยลง หวงโฮ่วก็ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจ ทรงจิบชาชมดอกไม้ งานศิลปะและภาพวาด ไม่ได้ยื่นมือเข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนพระองค์แม้แต่น้อย นางกำนัลใหม่หลายคนไม่รู้ว่าอำนาจในมือแทบหมดสิ้น วังหลังก่อนหน้านี้มีถูฟูเหรินสำแดงตัวเป็นผู้ทรงอิทธิพล ทว่ายามนี้ถูกขังอยู่ภายในตำหนัก อำนาจเดิมจึงคืนมา แต่เพียงชั่วคราวเท่านั้น จากนี้ก็อาจหลุดไป เมื่อเหมยเหรินก้าวขึ้นเป็นฟูเหรินคนใหม่ นางกำนัลคนสนิทและขันทีรู้ดียิ่งกว่านั้น ว่าภายใต้ท่าทีไร้อำนาจเช่นนี้ สายพระเนตรกว้างไกลกว่าที่ใครจะคิด แม้แต่หวงตี้เองก็อาจคาดไม่ถึง ว่าเรื่องที่ทรงเรียกประชุมขุนนางทุกวันนั้น หวงโฮ่วทราบทุกกระบวนความ ไม่ว่าใครจะขยับทำอะไร ก็คงทราบโดยตลอด เพียงแต่มิใช่เรื่องจะนำมาใส่ใจเท่านั้น วันนี้ทรงดื่มชาที่เพิ่งได้มาใหม่ในอุทยานส่วนพระองค์ ขันทีที่รับใช้ใกล้ชิดเข้ามากราบทูล กวนหยูทิ้ง บุตรสาวคนเล็กของเสนาบดีกวน ทำเรื่องขึ้นมาขอเข้าเฝ้าพระองค์พะยะค่ะ หวงโฮ่ววางถ้วยชาลง หันมองขันทีที่กระซิบใกล้ จากนั้นเบนพระเนตรทอดออกไปไกล มองหมู่ดอกไม้ประจำฤดูหนาวที่ใกล้หมดวาระของมัน ในใจย่อมรู้ว่าก่อนหน้านี้ใครบางคนนำพระนามของพระองค์ไปอ้าง พาตัวฮูหยินน้อยของกู่จิ้นอันเข้ามาในเขตวังหลวง กวนอยู่ถิงเคยประกาศตัวเป็นศิษย์คงห่วงใยอาจารย์ อยากจะมาสืบเรื่องกับพระองค์ ไปเอากระดาษกับพู่กันมา ด้วยความเคยชินจึงทำงานกันอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็มีทั้งแท่นฝนหมึกและกระดาษวางอยู่บนโต๊ะหินเบื้องหน้าพระพักตร์ ห่วงโฮ่จับพู่กันเขียนประโยคนึง แล้วพับให้เล็กที่สุดยื่นให้ขันที รับสั่งด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ยากจะอ่านออกว่าคิดหรือรู้สึกอย่างไร ส่งคนไปบอกนางว่าข้าไม่สะดวกให้พบ แล้วยื่นสิ่งนี้ให้ อย่าให้คนอื่นรู้ นี่มิใช่ครั้งแรก ขันทีรู้งานก้มคำนับ แล้วรีบจากไปหาคนที่ไว้ใจได้ออกจากวังหลวง การปฏิเสธไม่ได้กระทำกันตัวต่อตัว เพียงบอกปัดคำทูลขอนั้นออกไป หวงตี้จะรับรู้แค่ว่าหวงโฮ่วไม่รับการขอเข้าเฝ้าของสกุลกวนเท่านั้น แต่คนที่ออกจากวังหลวงไปถึงหน้าสกุลกวน ย่อมไม่ทราบแน่นอน กวนหยูถิงกำลังรอคำตอบรับจากวังหลวงอย่างร้อนใจ การกระทำของนางทำให้คนในจวนไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ก็ไม่มีใครเอ่ยปากห้าม นางจะขอไปเลียบเคียงดูว่าอาจารย์สุขสบายดีหรือไม่ สุดท้ายทางวังหลวงก็ปฏิเสธมาว่าห่วงโฮ่วไม่สะดวกให้เข้าเฝ้า นางยิ่งกังวลใจ แต่กลายเป็นว่าไม่นานก็มีสาวใช้นำกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ มีคนฝากมาเจ้าค่ะ บอกว่าเป็นจดหมายจากสหายของคุณหนู กวนอยู่ถิงเปิดกระดาษแผ่นนั้นออกดู ข้อความภายในสั้น ลายมือสวยงาม ข้าจะดูแลให้ นางกำกระดาษในมือแน่น แล้ววิ่งไปที่ห้องโถง ในนั้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งใส่กรอบไม้เอาไว้อย่างดี บิดาเล่าว่าเมื่อนางเกิด ทางวังหลวงส่งของขวัญมาให้ หนึ่งในนั้นคือลายพระหัตถ์ของห่วงโฮ่วที่เขียนอวยพรให้นาง ตอนเด็กยืนมองบ่อยครั้ง เพราะชื่นชอบลายพระหัตถ์งดงามเป็นระเบียบ คราวนี้ยามยกเทียบนางจึงมั่นใจ แม้เข้าเฝ้าไม่ได้ แต่มีรับสั่งมาถึงแล้วว่าจะดูแลอาจารย์ให้ หลีเจียงหวางกลับเมืองหลวงด้วยม้าเร็ว จากนั้นก็ทำทีเป็นออกจากตำหนักไปเข้าเฝ้าพระมารดา เพราะขันทีจากตำหนักใหญ่ส่งข่าวสำคัญมา หวางหนุ่มจึงไม่รีรอรีบเข้าวังชั้นใน เสด็จแม่ ห่วงโฮ่วเงยหน้ามองโอรส ก่อนโบกมือไล่คนที่เหลือออกไป หลีเจียงหวางเสด็จเข้ามาใกล้พระมารดา นั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้าง เป็นอย่างไรบ้าง เขาย่อมรู้ว่าพระมารดาถามถึงสิ่งใด ช่วยชางโจวหวังกับกู่จิ้นอันสำเร็จพะยะค่ะ ลูกพาไปซ่อนตัวในหมู่บ้าน กู่จิ้นอันทราบเรื่องแล้ว ดูเหมือนจะลังเลเล็กน้อย แต่ลูกเชื่อว่าเขาน่าจะเข้าร่วมแผนการครั้งนี้กับเรา เพราะพระมารดาทรงฉลาดเกินไป โอรสจึงไม่เคยปิดบังความใด เรื่องที่เกิดขึ้นในวังหลวง ล้วนเป็นข่าวที่ได้มาจากห่วงโฮ่วแทบทั้งสิ้น เนื่องจากดำรงพระยศนี้มานาน อำนาจจึงแทรกซึมลงไปในรากฐานของราชวงศ์มากกว่าที่ใครคาดคิด หลีเจียงหวังถวายรายงานทุกเรื่องที่เขาทำเสมอ บางครั้งจะมีคำแนะนำมอบกลับมา หลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว พระมารดาใจเย็นยิ่ง ทรงมองได้รอบด้านกว่าในบางกรณี แม่ก็คิดว่าเขาต้องเข้าร่วมแน่ ทำไมถึงคิดแบบนั้น อะไรทำให้มั่นใจพะยะค่ะ หลีเจียงหวังสงสัยว่าพระมารดาต้องรู้อะไรมาอีกอย่างแน่นอน เมื่อวันก่อนห่วงตี้ให้ขันทีอ้างชื่อแม่ เรียกตัวฮูหยินน้อยของกู่จิ้นอันมาเข้าเฝ้า แล้วขังนางเอาไว้ที่ตำหนักส่วนพระองค์ หลีเจียงหวังขมวดคิ้ว เขาเองก็เคยเจอหวังลี่ถิงมาก่อน ในฐานะเหยื่อคนหนึ่งของหวงตี้ เขาแสดงความเมตตาต่อนางเป็นพิเศษ และสืบเรื่องของนางมาบ้าง แต่ไม่คิดว่าสตรีผู้นี้จะมีประโยชน์ ถึงขนาดที่หวงตี้ต้องเรียกตัวเข้ามากักขังไว้ในตำหนักส่วนพระองค์ ทรงเก็บนางไว้ล่อกู่จิ้นอันหรือ ห่วงโฮ่ส่ายพระพักตร์ จำผ้าปักที่แม่ได้รับจากนาง แล้วสนมจีขอไปดูได้หรือไม่ หลังจากนั้นแม่รู้มาว่า สนมจีส่งคนกลับไปตรวจสอบเรื่องสตรีเจ้าของผ้าปักร้านสกุลฉู ที่เขาว่าใครได้มาครอบครองจะโชคดี ฮูหยินน้อยของกู่จิ้นอัน น่าจะเป็นเจ้าของผ้าปักสกุลฉูคนนั้น แล้วหวงตี้ก็ต้องการครอบครองความสามารถนี้ของนาง แม้ข่าวนี้จะน่าตกใจ แต่ก็ซ่อนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว ลูกเข้าใจ หากกู่จิ้นอันทราบข่าวนี้ เขาต้องโกรธมากแน่ๆ แม่ให้คนส่งนกพิราบสื่อสารไปแจ้งแล้ว ตอนที่ลูกกำลังเดินทางกลับ ป่านนี้น่าจะถึงแล้ว แต่นั่นไม่เท่ากับข่าวใหม่ที่แม่เพิ่งรู้ ดูเหมือนฮูหยินน้อยไม่สบาย หวงตี้เรียกหมอหลวงมาตรวจ แล้วสั่งจ่ายยาต้มให้นาง แม่ให้คนดูรายการเบิกจ่ายยา แล้วถามหมอหลวง เขาว่านี่เป็นรายการยาบำรุงครรภ์ หลีเจียงหว่างไม่อาจซ่อนความแปลกใจเอาไว้ได้ เขาชะงักไปครู่ใหญ่ เช่นนี้นางจะมีอันตราย แต่เขาให้หมอหลวงจ่ายยาบำรุงครรภ์แทนที่จะกำจัดเด็กออกไป เขาต้องการใช้ประโยชน์บางอย่างจากเด็กคนนี้แน่ อาจจะเอาไว้ต่อรองกับหวังลี่ถิง หรือใช้เพื่อล่อกู่จิ้นอันกลับมาจริงๆ ลูกไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับนางเลยเสด็จแม่ หวังลี่ถิงเป็นสตรีที่ดี นางกับกู่จิ้นอันผ่านอะไรมามากมาย และกำลังจะมีลูกด้วยกัน พวกเขาต้องมาลำบากก็เพราะความโลภของบุรุษผู้นั้น หลี่เจียงหวางถอนหายใจ ห่วงโฮ่วคล้อยตาม กู่จิ้นอันคือเหยื่อคนหนึ่งของหวงตี้ นางเองก็สงสารเขากับภรรยาไม่น้อย บัดนี้กลับต้องมีเคราะห์ใหญ่ด้วยกำลังตั้งครรภ์เช่นนี้ เพียงแต่แผนการที่วางเอาไว้ต้องดำเนินต่อไป อีกนิดเดียวเท่านั้น พวกนางก็จะโค่นเจ้าปีศาจตนนั้นลงจากบัลลังก์ได้ ส่งข่าวกลับไป บอกเขาว่าทางนี้แม่จะดูแลให้ ห้ามเขาทำอะไรบุ่มบ่ามขาดสติโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นแผนการของเราจะเสียหายได้ หลี่เจียงหว่างรับคำ เวลานั้นคนด้านนอกมีการเคลื่อนไหว ทั้งสองคนในห้องกลับมานั่งตัวตรงอีกครั้ง หลี่เจียงหวังรินชาใส่ถ้วยดื่มอึกหนึ่ง ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เพียงครู่เดียวก็ได้ยินขันทีหน้าห้อง ขานว่าหวงตี้เสด็จมา หวางหนุ่มลุกขึ้นทำความเคารพ เสด็จพ่อ สำหรับโอรสองค์นี้ หวงตี้มักแสดงออกอย่างมีเมตตาเสมอ เขายิ้มแล้วโบกมือให้อีกฝ่ายทำตัวตามสบาย แม่ลูกกำลังคุยอะไรกัน ลูกมาบ่นกับหม่อมฉันเพคะ ว่าเขาไม่กล้าออกไปไหนมาไหนเลย จะออกไปเที่ยวเล่นตำหนักนอกเมืองหลวงก็ไม่ได้ ห่วงห่อยิ้ม ขณะตอบพระสวามี สีพระพักเหนื่อยหน่ายกับบุตรชายเหลือเกิน เจ้ากลัวอะไร ฉีหยางเกาถามโอรส หลี่เจียงหวางมีสีหน้าไม่สู้ดี ก็เรื่องช้างเจ้าหวางกับกู่จิ้นอันนะสิพะยะค่ะ ลำพังเจ้าน้องชายนอกไส้คนนั้นก็น่าปวดหัวจะแย่ นี่ยังมีกู่จิ้นอันเข้าร่วมด้วย พวกเขาต่างก็เป็นยอดฝีมือ ลูกไม่กล้าออกไปนอกเมืองหลวง กลัวว่าจะเกิดเรื่อง แล้วถูกพวกเขาทำร้ายเอา หากเป็นคนอื่นอาจจะทรงดุที่ขี้ขลาด แต่สำหรับโอรสองค์นี้ หวงตี้ชอบที่เป็นแบบนี้ เป็นคนขี้ขลาดตาขาว ทั้งโง่เขลาและเฉื่อยชา เพราะจะได้ไม่ต้องมานั่งหวาดระแวง หรือต่อให้ก่อเรื่องก็ง่ายที่จะจัดการทิ้ง ทรงรู้ว่าที่โอรสเป็นเช่นนี้ เพราะห่วงโฮ่เลี้ยงมาแบบนี้ ภรรยาเอกของพระองค์ฉลาดและรักลูกมาก นางยอมให้ลูกเสียคนมากกว่าพบเจอกับอันตราย เขาก็ตอบสนองด้วยการเอาใจให้ยิ่งเหลวไหลเสียคน ท่าทางเฉื่อยชาไม่ค่อยสนใจใคร จึงกลายเป็นที่โปรดปรานมากกว่าคนเก่งอย่างช้างเจ้าหวางที่ทรงระแวงตลอดเวลา เอาทหารไปตามจับหรือไม่ล่ะ พ่อจะให้ราชองครักษ์ตามไปด้วย จับแล้วก็ไม่ต้องกลัว ผู้เป็นโอรสส่ายหน้า หาเรื่องลำบากเสียเปล่าพะยะค่ะ ถ้าตามจับกันได้ก็คงไม่ต้องรอนานขนาดนี้ ลูกรอที่เมืองหลวงดีกว่า อย่างไรพวกเขาก็ต้องกลับมาหาครอบครัวแน่ ถึงเวลานั้นเอาคนไปซุ่มตามกำแพง ตามประตูเมืองน่าจะจับได้ง่ายกว่า กับคนนอก หลีเจียงหว่างไม่ค่อยพูด แต่กับพระบิดาทรงพูดได้มากมาย หวงตี้ยิ่งพอพระทัย เพราะแบบนี้มันจะปิดบังอะไรเขาไม่ได้ คิดอย่างไรก็คลายออกมาจนหมด ทว่าไม่ทันได้สังเกตแววตาวาววับของโอรส หวังลี่ถิงมั่นใจแล้วว่ายาที่นางได้รับเป็นยาบำรุงครรภ์หมายความว่าหวงตี้อนุญาตให้นางเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ได้ แม้ไม่รู้เจตนารมณ์ที่แน่ชัด แต่นี่ก็เป็นการซื้อเวลาอย่างดี นางนั่งลงขอกระดาษและถ่านเขียนผ้าจากขันที พวกเขาเต็มใจจะช่วยอย่างเต็มที่ เพื่อให้นางทำงานออกมาให้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วยหนึ่งคนสำหรับการทำงานให้สะดวกมากขึ้น ทั้งในการขึงผ้า จับผ้า ช่วยงานในฐานะลูกมือ หวงตี้รับสั่งลงมา ให้มอบนางกำนัลจากฝ่ายสิ่งทอให้นางคนหนึ่ง ขันทีจึงไปหาคนที่พอจะเข้าที เขาพานางมาพบ หวังลี่ถิงสอบถามสองสามคำ แล้วอนุญาตให้นางช่วยขึงผ้าขึ้นสะดึงขนาดใหญ่ นางจะร่างภาพในกระดาษก่อน แล้ววาดจากกระดาษลงลายบนผ้าอีกที ภายในวันเดียวก็ขึ้นโครงภาพบนผ้าเรียบร้อย มังกรตัวใหญ่ดูดุร้ายกำลังต่อสู้กับสายฟ้าฟาดจากสวรรค์ นี่คือการท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง แค่เพียงภาพร่างก็ทำให้คนมองขนทั่วทั้งร่างลุกชัน หวงตี้แวะมาทอดพระเนตร แล้วเสด็จกลับไปอย่างพอพระทัยยิ่ง วันหน้าเมื่อทรงสวมฉลองพระองค์นี้ ทั่วชั้นฟ้าจะไม่มีใครกล้าต่อกร นางกำนัลผู้นั้นทำงานด้วยกันวันเดียวก็เกิดป่วยไข้ ขันทีจำต้องหาคนใหม่ จึงได้นางกำนัลอายุน้อยมาคนหนึ่ง พักก่อนเถิดเจ้าค่ะ นางกำนัลตัวน้อยร้องบอก หวังลี่ถิงผ่อนลมหายใจ แล้วเอนกายพักตามคำแนะนำ นางไม่สามารถฝืนมากเกินไป เพราะร่างกายที่เหนื่อยง่ายกว่าปกติ อีกทั้งผ้าปักผืนใหญ่เป็นงานยาก ยังดีที่พวกเขาอนุญาตให้นางมีผู้ช่วยตามที่ร้องขอ ไม่เช่นนั้นเกรงว่ากว่าจะปักผ้าเสร็จ ร่างกายของนางอาจจะรับมันไม่ไหว เมื่อมีเวลาพัก นางก็สนทนากับนางกำนัลตัวน้อย เจ้ายังดูเด็กอยู่เลย ทำไมถึงมาทำงานในวังหลวง เด็กสาวยิ้ม ข้าน้อยเกิดและเติบโตในครอบครัวที่ทำสิ่งทอเจ้าค่ะ การเข้าวังแล้วทำงานในฝ่ายสิ่งทอเป็นความฝันของเด็กสาวเกือบทุกคนในบ้านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ตอนข้าน้อยอายุ13ก็พอมีความรู้เรื่องการย้อมผ้าดีกว่าคนอื่น ครอบครัวพอมีคนรู้จักอยู่ที่นี่ เลยส่งข้าน้อยมาช่วยงาน จนกลายเป็นนางกำนัลประจำของฝ่ายสิ่งทอเจ้าค่ะ คำอธิบายของนางล้วนเต็มไปด้วยความสุข คนฟังย่อมยิ้มตาม แล้วทำไมเสนอตัวมาที่นี่ เพราะมีคนบอกข้าน้อยว่าท่านกำลังจะปักฉลองพระองค์ งานปักฉลองพระองค์ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ สำหรับข้าน้อยอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตกว่าจะได้เฉียดเข้าใกล้โอกาสนี้ นางเว้นช่วงก่อนขยับเข้ามาใกล้จนเกือบชิด นอกจากนี้ยังมีคนไหว้วานให้ข้าน้อยช่วยดูแลฮูหยินน้อยให้ดีด้วยเจ้าค่ะ หวังลี่ถิงตกใจเมื่อได้ยินประโยคนั้น นางเงยหน้าขึ้นมองประตูที่ปิดสนิททันที เสียงกระซิบเบาลง ใครวานเจ้ามา ยังบอกไม่ได้เจ้าค่ะ ท่านรู้แค่ว่าที่วังหลวงแห่งนี้ ท่านจะปลอดภัยก็พอ ดูเหมือนว่าภายในวังหลวงยังมีมือมืดที่มองไม่เห็นกำลังทำอะไรเบื้องหลังห่วงตี้อยู่เช่นกัน บางทีการที่นางกำนัลคนก่อนหน้านี้เจ็บป่วยอย่างกระทันหัน อาจเป็นแผนการเพื่อเปลี่ยนคนของตัวเองเข้ามาแทน นางไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นช่วยนางด้วยเจตนาดีหรือไม่ แต่อย่างน้อยก็มีใครบางคนกล้ารับประกันความปลอดภัยของนาง จิตใจของนางจึงผ่อนคลายลงหลายส่วน กู่เจิ้นอันเพิ่งได้รับข่าวใหม่จากหลีเจียงหวาง เขาอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ชางเจาหวางเองก็ชะโงกหน้ามาดู รู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อ ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญได้มากขนาดนี้ กู่จิ้นอันถูกใส่ร้าย ส่วนภรรยาที่ถูกห่วงตี้พาเข้าวังกลับตั้งครรภ์ โดยที่คนเป็นพ่อไม่รู้ตัว ชางเจาหวาง นาง ภรรยาของข้า รองแม่ทัพหนุ่มไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรกับเรื่องที่เพิ่งได้รับรู้ ชางเจาหวังตบบ่าให้กำลังใจ เขาเคยผ่านช่วงเวลานี้เช่นกัน อย่างน้อยก็ดีกว่าเจ้ามารู้ข่าวจากห่วงตี้ที่ปล่อยออกมาล่อเจ้าไม่ใช่หรือ อีกอย่างห่วงโฮ่ก็รับปากแล้วว่าจะดูแลนางให้ แทนที่เจ้าจะกังวล เจ้าควรเอาเวลามาคิดว่าเราจะกลับไปเมืองหลวงให้เร็วที่สุดได้อย่างไร กู่จิ้นอันเหมือนไม่ได้ฟัง ใจเขายังห่วงภรรยา นางต้องรู้ก่อนแน่พะยะค่ะ เขานึกไปถึงช่วงเวลาก่อนที่จะออกจากจวน หวังลี่ถิงบอกว่ามีบางอย่างจะบอก แต่ต้องรอให้เขากลับมาที่จวนก่อน นางคงรู้ตั้งแต่ตอนนั้น แต่ไม่ยอมบอกเขา เมื่อนึกว่าก่อนหน้านี้นางมีอาการป่วยอย่างไร ในใจก็ยิ่งหงุดหงิด ไม่น่าเลย ไม่น่าเชื่อว่านางจะไม่เป็นอะไร เขาควรดื้อดึงให้หมอมาตรวจนาง และอาจได้รู้ตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ใช่มารู้จากปากคนอื่น หวางหนุ่มฟังแล้วถอนหายใจ นางไม่บอก อาจเพราะเจ้ากำลังจะออกเดินทางมาตามจับข้าไม่ใช่หรือ เกิดเจ้ารู้ตอนนั้นคงห่วงหน้าพะวงหลัง คนฟังถอนหายใจ แล้วทำไมเราถึงบุกไปเมืองหลวงตอนนี้เลยไม่ได้เล่าพะยะค่ะ พอรู้ว่าภรรยาตั้งครรภ์ คนที่ใจเย็นก็ร้อนรนขึ้นมาทันที เมื่อวานยังลังเลที่จะเข้าร่วมแผนการ พอรู้ว่าภรรยาถูกพาตัวเข้าวังหลวง เขาก็ตกลงร่วมแผนการ วันนี้พอรู้ว่าภรรยาตั้งครรภ์ก็กลายเป็นคนใจร้อนขึ้นมาอีก ชีวิตของกู่จิ้นอันขับเคลื่อนได้ด้วยภรรยาจริงๆ ชางโจวหวังทำได้แค่ส่ายหน้าก่อนจะอธิบาย
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ